วันนี้ ก็ไปนัดหมายไว้รายการช่อง8เนี่ยคนดังนั่งเคลียร์ก็ไม่ไปนะครับลุงพลครับ นะแหล่งข่าวจากช่อง8เขาแจ้งมาลุงพลบอกว่าไม่ไปแล้ว เพราะทนายความบอกไม่ไปแล้วศาลตัดสินจำคุกแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะเสียรูปคดี ก็เดือดร้อนผมนะครับ ช่อง8ครับ นะคุณตุ๊กแล้วก็อะไรอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ก็ต้องมาเอาพี่เดไปออกรายการกับหมอปลาวันนี้บ่าย 2นะครับช่อง8คนดังนั่งเคลียร์พบกับคนดัง2คนคนหนึ่งก็คือหมอปลา หมอผีครับ หมอปลาหมอผีครับ นั่ง มาเจอกับหมอความทนายเดชาวันนี้2คนผมกับ หมอปลาหมอผีก็ต้องไปนั่งแทนลุงพลป้าแตนความจริงเนี่ยเขานัดลุงพลป้าแตนไปแล้วแล้วจะให้ผมโฟนอินปรากฏลุงพลป้าแตนเทครับทนายความโทรแจ้งช่อง8บอกว่าอะไร ไม่ใช่ทนายความลุงพลโทรแจ้งช่อง8เราไปไม่ได้นะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าทนายห้าม บอกเดี๋ยวจะเสียรูปคดีศาลพิพากษาจำคุกแล้วมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ศาล นะเดี๋ยวแทนที่จะอยู่ข้างนอกก็ต้องเข้าไปอยู่เรือนจำนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่ไปออกทีวีหลังจากศาลจำคุกเนี่ยเป็นการคิดผิดมาก นะคิดผิดนะครับแล้วเนี่ยวันนี้ได้ข่าวมามีผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังวภัยก็เตรียมเดินทางไปที่สน.ทุ่งสองห้องมั้งถ้าผมจำไม่ผิดหรือสน.ดอนเมืองสน.ดอนเมืองมั้งเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับ พวกยูทูบเบอร์สายลุงพลที่ไปด่าเขา นะไปด่าตำรวจเนี่ยด่าผู้การแต้มวันนี้ครับน่าจะเป็นสน.ดอนเมืองเพราะว่า บ้านของผู้การแต้ม นะบ้านผู้การแต้มนะครับอยู่ในท้องที่สน.ดอนเมืองผมเคยไปบ้านแกแล้วหมู่บ้านใหญ่เลยอะไรแกนคะแนวอะไรเนี่ย นะครับผมเคยไปเป็นที่ปรึกษาไปให้ความรู้ให้กับหมู่บ้านแกนคะแนวของ ผู้การแต้มแกก็ไปแจ้งความนะครับเห็นบอกว่าแจ้งความหลายคน พี่เรวัชก็จะแจ้งความอีกไปหมิ่นประมาทไปด่าทอเขาเสียหายด่าเขาโอ้ยเละเทะ เนี่ยคนพวกนี้มันจะทำให้ชัยพลเนี่ยโดนถอนประกัน นะครับฟังไว้นะครับชัยพลฟังไว้ นะแล้วก็ อย่ามา ด่าผมแต่ผมไม่ฟ้องหรอกอยากด่าก็ด่าไปแต่ไปบอก FC อย่ามาเป็นศัตรูกับพี่เดเลยเพราะพี่เดเขาตรงไปตรงมาให้ความรู้ นะครับนะให้ความรู้นะฮะแล้วก็เตือนสติ นะยูทูบเบอร์ ทนายที่เชียร์ลุงพลทั้งหลายแล้วก็เชียร์ไปเชียร์เชียร์โอ้ชนะแน่อุทธรณ์แล้วชนะแน่ ในคำพิพากษามีแต่ความเชื่อระวังนะครับนั่นแหละคุณดูหมิ่นศาลนะครับ คุณบอกศาลตัดสินโดยอาศัยความเชื่อเนี่ยคุณดูหมิ่นศาล นะครับ นะ อย่าไปดูหมิ่นศาลนะครับศาลตัดสินแล้วคุณต้องเคารพนะถ้าไม่คุณเคารพ ไม่เคารพนะครับ คุณจะติดคุกนะจะโดนถอนประกันเดี๋ยวศาลอุทธรณ์เนี่ยจาก20 ปีจะกลายเป็นประหารชีวิต นะครับ อย่าทำให้คนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยหมั่นไส้คุณถ้าเขาหมั่นไส้คุณมากนะอวดรู้อวดเก่งตัดสินแพ้คดีแล้วก็ยังด่าศาลวิจารณ์ศาลระวัง ปากพาซวย นะลุงพลป้าแตนเนี่ยผมรู้ว่าคุณฟังอยู่เนี่ย FC ต่างๆคุณฟังอยู่คุณกลับไปคิดเปลี่ยนวิธีการนำเสนอใหม่ไม่ต้องไปด่าชาวบ้านเขา คุณอยากจะมีความเชื่ออะไรคุณก็ว่าไปแต่คุณอย่าไปพาดพิงถึงศาลอย่าไปด่าคนที่เขาเห็นต่าง ความชิบหายจะมาเยือนลุงพลป้าแตน เชื่อผม นะ ผมเคยทัวร์ลงมาก่อนเคยทำคดีตั้งแต่ แตงโม นะเคยวิพากษ์วิจารณ์คดีหวย30 ล้าน แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นทนายความคดีแอมไซยาไนด์ผมทำคดีสำคัญสำคัญมาหลายเรื่องเคยทัวร์ลงเคยอะไรมาผมรู้ นะดูกระแสบ้างลุงพลป้าแตนดูเนี่ยตอนนี้เขาด่ากันทั้งประเทศ นะครับคุณอาจจะมี FC อยู่สัก100,000 500,000 คนสมมติ แต่คนในทีวีคนทั่วประเทศ ที่เขาติดตามข่าวคุณเนี่ยอาจจะมี10 ล้านคนเขาด่าคุณขนาดนั้นนะคุณจะไหวไหม นะปรับพื้นตนสมัยกลับวิธีการนำเสนอสมัยไปอบรม FC ยูทูบเบอร์ไม่ต้องไปด่าชาวบ้านเขาพูดเฉพาะเรื่องของท่าน ใครก็เห็นต่างก็เก็บมาแล้วมาคิด ไม่มีใครก็มาเหยียบย่ำคุณหรอกนอกจากคุณทำตัวเอง นะฟังไว้นะ วันนี้ก็ให้ความรู้กันนะครับ นะครับสบายๆกันนะครับพี่น้องครับ มีอะไรครับ นะครับวันนี้ก็บ่าย 2นะครับอย่างที่บอกนะครับ นะก็จะไปออกรายการ ช่อง8นะครับคนดังนั่งเคลียร์พร้อมกับหมอปลา จุกรูหมอปลาจุกรูวันนี้เจอกันนะจ๊ะ นะหมอปลาเนี่ยเขาก็ซัดชัยพลเต็มเหนียว ชัยพลไม่ต้องไปโกรธเขาไม่ต้องไปด่าเขา เขาอยากพูดอะไรก็ปล่อยเขาไปเราเปลี่ยนใหม่กลายเป็นคนดีเป็นพระเอกไปนะชัยพล เชื่อพี่เดนะก่อนต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้ว่าต้องตายเมื่อไหร่ ต้องเจ็บเมื่อไหร่ทรัพย์สินเสียหายเมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ ท่านนายกเศรษฐา กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรุงเทพกับกรุงเทพมหานครท่านผู้ว่า <coughs> ในจังหวัดนนทบุรีรถไฟฟ้ามหานคร BTS อะไรต่างๆเนี่ยมีอะไรล่วงมาก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะครับออกจากบ้านก็ ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้เมียให้ลูกไว้เรียบร้อยก่อน นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นออกไปแล้วก็อาจจะมีอะไรตกมาจากรถไฟฟ้าเราอาจจะรถพังตายพิการนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แต่เมื่อท่านมีปัญหาเกี่ยวกรณีรถไฟฟ้าเนี่ยมีของตกหล่นมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องรับผิดชอบหมดรวมทั้งผู้รับเหมาสามารถฟ้องร้องได้หมดถือเป็นการจงใจหรือประมาทเลินเล่อ นะมีหน้าที่ต้องป้องกันความปลอดภัย นะทุกอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคนที่ควบคุมดูแลการก่อสร้างคนที่ควบคุมดูแลรถไฟฟ้าผู้รับเหมาทุกคนต้องร่วมรับผิด นะครับค่าเสียหายที่สามารถจะเรียกได้ก็คือค่าซ่อมรถค่ารักษาพยาบาลค่าตายก็ค่าปลงศพ นะแล้วก็ถ้ามีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่ก็ค่าขาดไร้อุปการะนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเรียกร้องกันได้ค่าตกใจนะครับเขาเรียกว่า ค่าเสียหายที่มิใช่เป็นตัวเงินภาษากฎหมายนะ คือใช้เงินวัดไม่ได้เช่น นะ มันมีอุปกรณ์อะไรตกมาจากรถไฟฟ้าเราเกิดอาการหวาดผวา นะผวาไปเลยอ่ะหวาดกลัวอะไรเงี้ยนะ เราก็ไปหาหมอแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มาก็เรียกเงิน นะครับค่าหวาดผวาหวาดกลัวก็สามารถเรียกได้เรียกว่าค่าเสียหายอันมิใช่ตัวเงิน นะครับพี่น้องครับพี่น้องก็สามารถเรียกได้ค่าเสียหายอันไม่ใช่ตัวเงินนะครับเรียกได้นะฮะสมัยก่อนจำได้ไหมมี อาจารย์เจิมศักดิ์ขออนุญาตเอ่ยนามนะท่านไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินทางภาคใต้ ปรากฏก่อนขึ้นสนามบินเนี่ยเขาจะต้องมีเครื่องตรวจวัตถุระเบิดแต่ปรากฏสนามบินทางภาคใต้แห่งหนึ่ง นะครับเอาเครื่องตรวจวัตถุระเบิดไปใช้ในงานรับปริญญา นะครับ นะอาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ยดร.เจิมศักดิ์ท่านก็เลยต้องขึ้นเครื่องบินไปแล้วนั่งเนี่ยไม่รู้ว่าเครื่องบินจะระเบิดเมื่อไหร่ แกก็เลยไปฟ้องครับอันนั้นได้มา 50,000 บาทรู้สึกว่าแกจะฟ้องไป5 ล้านได้มา 50,000 เพราะแกหวาดผวาตลอดเวลาว่าไม่รู้ว่าเครื่องบินจะระเบิดเมื่อไหร่ นะครับก็ฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยจะก่อสร้างก่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะ มันจะได้เปิดการมองเห็น เราก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเรื่องแรกสบายๆใกล้ตัว เรื่องที่สองก็เรื่องการแย่งที่จอดรถครับ นะการแย่งที่จอดรถ นะครับการแย่งที่จอดรถแล้วก็ปรากฏว่าไงแทงกันตายครับ นะการแย่งที่จอดรถแล้วแทงกันตายเมื่อเช้าผมดูข่าวแล้วการแย่งที่จอดรถนี่เรื่องใหญ่ นะครับเรื่องใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามีปัญหาการแย่งที่จอดรถเนี่ย เราต้องใช้วิธีการคุยดีๆถ้าดูแล้วมีปัญหาก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้แล้วก็ไปแจ้งตำรวจหรือฟ้องศาลใช้อำนาจศาลถ้าเราอยากไปคุยกันเองครับ ก็ปรากฏนะฮะที่ตามข่าวเมื่อเช้านี้ก็ปรากฏว่านะเคยเป็นคู่อริกันมาก่อนมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย นะเอาเงินไปวิ่งเต้นคดีแล้วไม่สำเร็จอะไรทำนองนั้น นะแล้วหลังจากนั้นก็ยังมาแย่งที่จอดรถกันอีก นะครับนะ ก็ทำไปทำมาก็มีดคนละเล่ม ถือมีดคนละเล่มแล้วเสร็จแล้วก็แทงกันตายก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากเสียใจมากเลยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยก็ขออนุญาตเรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับเรื่องที่จอดรถ ถ้ามีใครมา แย่งที่จอดรถมาจอดรถขวางหน้าบ้านขวางทางเข้าก็อัดคลิป อย่าลงไปทะเลาะวิวาทกันเลยครับเดี๋ยวก็มีการแทงกันตายทำร้ายร่างกายยิงกันตายนะครับเพราะคนไทยยุคนี้เป็นคนหัวร้อน นะครับเป็นคนหัวร้อนเพราะฉะนั้นก็ดูข่าวแล้วก็กลับมามองตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่เดก็จะมาให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับว่าเรามีปัญหาเราก็เก็บรวบรวมหลักฐานไปแจ้งตำรวจฟ้องศาล นะให้ศาลสั่งได้ผมเคยฟ้องศาลสั่ง จอดรถขวางหน้าบ้านเป็นเวลานานเข้าออกลำบาก ศาลมีคำพิพากษาห้ามจำเลย จอดรถขวางหน้าบ้านนะครับนะตลอดไปนะทั้ง ในปัจจุบันในอนาคตก็สามารถทำได้เราก็อาศัยอำนาจศาล พร้อมเรียกค่าเสียหายอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่าไม่ใช่ว่าการจอดรถเนี่ย นะจอดหน้าบ้านตัวเองเนี่ยถ้าจอดประจำจนกีดขวางชาวบ้านเขาจอดรถ นะในที่จอดรถมีไม่จอดมาจอดข้างนอก แล้วทำให้กระทบสิทธิ์คนอื่นคนอื่นเดือดร้อนต่างๆก็ฟ้องได้นะ ฟ้องได้นะครับ นะบางหมู่บ้านเนี่ยให้จอดรถในที่จอดรถแต่มาจอดด้านหน้าบ้านทำให้เข้าออกลำบากอันนี้ก็ฟ้องได้ครับเพราะเป็นการกระทำละเมิดก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับว่าการจอดรถจอดลาเนี่ยแย่งที่จอดรถอย่าไปแก้ปัญหากันเอง นะครับอย่าไปแก้ปัญหากันเองนะครับพี่น้องครับเพราะว่าถ้าเราไปแก้ปัญหากันเองแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาท ทะเลาะวิวาทพอทะเลาะวิวาทแล้วมันก็ต้องเป็นไงแทงกันตายฆ่ากันตายเมื่อเช้านี้ก็เป็นข่าวที่ นะดูแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง นะก็ไม่